เฟรนช์ฟรายไก่ทอดของเราเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน ทอดเฟรนช์ฟรายจ้า เสร็จแล้วนะคะทุกคน ทอดเฟรนช์ฟรายเสร็จแล้วเราก็จะทอดไก่ กรอบอร่อยแน่นอนค่ะ ทอดไก่ค่ะทีเนี้ยเฟรนช์ฟรายเราก็เสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็ทอดไก่จ้า จริงๆสั่งเบอร์เกอร์มาแล้วพี่น้อง พอดีวันนี้ลูกสาวคนโตเขากลับมากินข้าวที่บ้าน ก็เลยทอดนี่เผื่อลูกสาว นี่ค่ะ ซื้อติดบ้านไว้พี่น้อง แล้วก็จะมีวิงแซบด้วย เฟรนช์ฟรายเราก็ซื้อเป็นถุงมาค่ะ ไฟแรงไม่ได้นะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่จาน ใส่จานไว้นะคะ เฟรนช์ฟรายเรียบร้อย เราทอดไก่ กลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมากเลยทุกคน เราต้องคอยกลับบ่อยๆค่ะ ถ้าเราไม่กลับไม่ได้ มันจะแบบไหม้ก่อนสุก ดูตกจ้อย ได้แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ตักรองน้ำมัน รองน้ำมันไว้ จะแน่นหน่อยพี่น้อง สองชิ้นพอ ไฟแรงก็หรี่ไฟนิดนึง นี่ทุกคน น่ากินมาก เฟรนช์ฟรายไก๋ทอดของเราเสร็จแล้วนะ